สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ผมขอนำเสนอคุณผู้ชมนะครับนี่เป็นจี้ลายเจ้ามังกรนะครับแกะด้วยพลอยทับทิมสตาร์ธรรมชาตินะครับสีชมพูอมม่วงนะครับมีเหลือบสตาร์ขาวสวยงามนะครับนะครับศิลปะสวยงามนะครับนะครับและข้อสำคัญนะครับ องค์นี้นะครับ เนื้อพลอยโปร่งใสพิเศษนะครับเห็นไหมครับเดี๋ยวผู้ชมนะครับ นะครับองค์ใหญ่นะครับนะครับเดี๋ยวผมจะชั่งน้ำหนักให้คุณผู้ชมชมนะครับว่าน้ำหนักเท่าไหร่ น้ำหนักนะครับหกร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดห้าห้ากะรัตนะครับนะครับเรียนคุณผู้ชมนะครับ ถือว่าเป็น จี้ ลายเจ้ามังกรที่แกะด้วยพลอยทับทิมสตาร์ที่องค์ใหญ่มากนะครับเพราะก่อนที่จะแกะได้องค์ใหญ่เช่นนี้ต้องใช้ก้อนพลอยทับทิมสตาร์ธรรมชาติหนักไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน กะรัตถึงจะแกะได้องค์ใหญ่เช่นนี้ทุกวันนี้หาหาหายากมากนะครับถือว่าหาไม่มีนะครับเพราะเนื้อพลอยโปร่งใสด้วยนะครับเรียนผู้ชมนะครับเรียนผู้ชมนะครับคุณผู้ชมนะครับ เจ้ามังกรองค์นี้นะครับ เชิญไปเสริมมีไม่มีคำว่าผิดหวังเพราะแกะด้วยพลอยทับทิมสตาร์ธรรมชาตินะครับในตำราต่างๆทั่วโลกได้ระบุไว้นะครับว่าทับทิมสตาร์นะครับมีสรรพคุณคุณประโยชน์นะครับ นะครับ เสริมบารมีในสิ่งดีๆที่คนเราต้องการมีครบครอบจักรวาลนะครับผมอธิบายสั้นๆนะครับและข้อสำคัญนะครับองค์นี้นะครับ เป็นทับทิมสตาร์นะครับธรรมชาตินะครับ นะครับไม่ทำผ่านผ่านความร้อนนะครับจะมีพลังขึ้นแม่เหล็กหรือพลังชีวิตหรือพลังจักรวาลด้วยนะครับจะช่วยระบบ ร้อนเย็นร่างกายและระบบธาตุน้ำธาตุลมธาตุดินธาตุไฟนะครับให้สมบูรณ์ balance ก็จะไม่เจ็บป่วยได้ง่ายนะครับเรียนผู้ชมเชิญไปขึ้นคอหรือทำหัวเข็มขัดได้หรือไปเก็บไว้ที่บ้านนะครับอย่างน้อยคนในบ้านก็จะมีสุขภาพดีนะครับด้วยพลังขึ้นแม่เหล็กของพลอยทับทิมอ่าสตาร์ธรรมชาตินี้นะครับและข้อสำคัญนะครับเป็นลายจี้เจ้ามังกรนะครับมังกรเป็นสัญลักษณ์ แห่งอำนาจนะครับนะครับดึงโชคดึงลาภได้ดีนะครับไปตั้งไว้ในที่บ้านนะครับแก้ฮวงจุ้ยที่อยู่อาศัยไม่ดีได้ด้วยนะครับเสริมบารมีดีนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเรียนผู้ชมนะครับ ผมให้เชิญถูกๆนะครับ ผมเห็นภาวะเศรษฐกิจไม่ดีนะครับ ผมให้เชิญกะรัตหนึ่งนะครับไม่ถึงร้อยบาทนะครับองค์นี้ผมให้เชิญนะครับ หกหมื่นห้าพัน บาทพอนะครับตามหลักนะครับ ถ้าเห็นถ้าภาวะเศรษฐกิจดีๆนะครับผมผมขายกะรัตหนึ่งไม่ต่ำกว่าสามร้อยบาทนะครับเพราะฉะนั้นเรียนผู้ชมนะครับคุณผู้ชมที่มาชมคลิปวิดีโอนี้สนใจ จี้ลายเจ้ามังกร องค์นี้นะครับที่แกะด้วยพลอยทับทิมสตาร์ธรรมชาตินะครับสนใจนะครับโทรศัพท์ติดต่อผมได้ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้า และ ศูนย์ เก้า เก้า หก หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด เก้า สี่ ผมนพภูมิแซ่ตั้งอยู่กรุงเทพฝั่งธนนะครับ สวยงามยิ่งนะครับท่านผู้ชม ถือว่าเป็นหนึ่งเดียวในโลกนะครับ เพราะเพราะเป็นทับทิมสตาร์นะครับ องค์ใหญ่นะครับ หนักถึง หกร้อยเจ็ดสิบ กะรัตเศษๆนะครับนะครับ หาไม่มีอีกแล้วนะครับนะครับ ท่านผู้ใดมาก่อนก็ได้ก่อนนะครับ หกหมื่นห้าพัน บาทเนี่ยนะครับนะครับ สวยงามยิ่งนะครับ หาไม่มีแล้วนะครับ ความพิเศษสุดนะครับ ไม่ใช่ว่าองค์ใหญ่นะครับ ผมจะถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ คือเนื้อพลอยโปร่งใสด้วยนะครับ นะครับเรียนผู้ชมนะครับ ท่านผู้ใดมาก่อนก็ได้ก่อนนะครับ เชิญไปเสริมมันมีไม่มีคำว่าผิดหวังนะครับ หกหมื่นห้าพัน บาทนึงนะครับ